บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าแฟนๆเขาเข้ามายุ่งมากเกินไป ทุกเรื่องก็อยากจะจัดการ ทั้งๆที่จริงแล้ว มันไม่มีอะไรเลย แต่แฟนๆกลับทะเลาะกันเอง ส่วนตัวเจ้าของเรื่องกลับไม่มีปัญหาอะไรเลย
我们是七月份决定的
Yes.
แฟนๆจริงๆแล้วทำอะไรไม่ได้เลย แต่พวกเขากลับชอบพูดมากกว่า
Why? 可然ไม่เข้าใจ why 就是噗噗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 。
原来情深也不能留住
แต่เราก็พิสูจน์ให้เห็นด้วยข้อเท็จจริง
永远。
แล้วว่าครอบครัวของพวกเราดีมากๆ
或许以后
ไม่ชอบไปก่อกวนใคร
你会有新的陪伴，幸福美满，
แต่พอมีเรื่องอะไรขึ้นมาคนก็ชอบพูดถึงพวกเราเสมอเรากลายเป็นจุดสนใจ
我只能默默感叹。
เพราะคนของเรามีเยอะกว่า
如果重来，我会更加勇敢。
จริงๆ But ขุยอัน no worry because we are family all good
可命 运没有如果的转弯，
ใช่ไหม All very good.
我。